ครับสวัสดีครับมื้อนี้เช้าวันพุธที่29นะครับมิถุนายน 2565 ครับ เอาผมนครตะล่อนทั่วยังอยู่ที่ตลาด โคกระบือนะครับอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเด้อ เอาได้คลิปนึงแหละครับให้พี่น้องได้เบิ่งต่อไปเป็นคลิปที่2นะครับเด้อก็ขอให้พี่น้องได้ติดตามนะครับเด้อ เอาต่อไปสิพาเบิ่งคลิปที่2นะครับ คลิปที่2นี่พาหาง่วงงามๆนะครับง่วงงามๆสวยๆนะครับให้พี่น้องได้เบิ่ง นี่ เห็นแล้ว แม่สวยๆแม่ลูกแดงๆต่อรองกันอยู่บ่ครับนี่บ่ ครับ กำลังต่อรองกันอยู่บ่ครับ
ผมกำลังต่อเพิ่นอยู่ครับแล้วว่าเพิ่นก็บ่ห้ลุด
โอ เพิ่นก็บ่หลุด
จักสิว่าไง
สวยๆงามๆ ของพ่อบ่ครับบ่ โอ้ของนี่บ่ โอ้ผมอยากถ่ายผมถ่ายนะเด้อ
ได้เลย
เปิดเลยลูกสวยๆนี่แม่
ครับมันกู้ครับ
มันสวยเด้ เปิดเท่าไหร่ครับแม่ลูกนี่ครับ
แม่ลูกว่า11
101,000เนาะครับเนาะ
ก็เขาให้แต่95เขาว่า
101,000เนาะ101,000เด้อเอาถือว่าสวยเป็นลูกผู้ใดเนาะพ่อเนี่ย ลูกของผู้ใดครับตัวนี้
เก้68
K68 เด้อครับเด้อโอ้ถือว่าสีแดงโอ้ให้ลูกดีเลยเด้อแม่ก็แดงลูกก็แดง K68 เด้อครับเด้อเป็นลูกสาวเนาะ เป็นลูกสาวนะครับเป็นตัว
เป็น มันเป็นแม่ลูกแรกครับ
เป็นลูกแรกเนาะเป็นลูกแรกของเพิ่นเด้อ K68 เด้อครับ โอ้ติดแสงแดดถือว่าโอ้สวยเด้อโค้งหางยังไงครับเครื่องดำๆเด้อ เอา K68 บ่ผิดหวังเด้อเอาแต่ลูกนี่ครับบ่ผิดหวังนะลูกเด้อถือว่า สวยสมบูรณ์เด้อเอานี่ครับ K68 เป็นลูกแรกเด้อเป็นตัว
มีตำหนิหรอก
บ่มีตำหนิเนาะเป็นลูกสาวเด้อครับนี่นะตาเพิ่นสดใสเด้อลูก สวยครับสวยอันนี้แม่เพิ่นเด้อครับนี่เด้อ เป็นลูกแรกเนาะแม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับแม่เพิ่น
ที่พ่อ140
140เนาะ140ขึ้นเด้อ ลำตัวยาวเนาะครับเนาะเพิ่นอยู่ห่มไม้ครับเอาเพิ่นอยู่ห่มไม้ก็ถือว่าสมบูรณ์แล้วแม่นี่เด้อ เอาพี่น้องเบิ่งโคนหาง
มีตำหนิเลย
บ่มีตำหนิเนาะครับเนาะแข้งขาดีเด้อบ่มีตำหนิ นะครับเพิ่นอยู่ห่มไม้ครับอาจติดแสงแดดบ่นั่นบ่ได้แต่ว่าถือว่าลำตัวเพิ่นดีนะครับเด้อ140ขึ้นลำตัวยาวเด้อ เนื้อหนังแน่นลูกแรกนี่เนื้อหนังเพิ่นยังดีอยู่ นะครับเนื้อหนังแน่นแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะครับเนาะ
ครับผมมีครับ
เต้านมดีเนาะ ต้องเบิ่งคักๆจังหน่อยครับง่วงราคาเงินแสนเด้เต้านมดีลึงได้เนาะครับเนาะ
ผม
ถือว่าหูยาวเสมอปากเด้อ เอาคนจุดใส่ต้นไม้ครับ หูยาวเสมอปากถือว่าสวยสมบูรณ์เอาแม่นี่เด้อ บ่มีตำหนิเด้อเพิ่นรับประกันนะครับเด้อท้องว่างเนาะครับเนาะ
ว่างๆครับว่างอยู่ครับ
แม่ลูกแรกเดี๋ยวนี้ท้องว่างอยู่เด้อครับเด้อ เอาถือว่าบ่มีตำหนิพูดลูกเพิ่นเด้อK68นะครับเด้อเอาเปิดไว้101,000 11 11ก็คือแสนเอ็ดเนาะพ่อเนาะ บ่มีตำหนิเด้อบางโคนหาง ได้โคมเดียวพ่อ
ครับมีคมเดียว
โอ้ผมขอเบอร์โทรหน่อยพ่อ
098
098
653
653
3362 โอ้ 3372ครับ
3 3372นาะครับเนาะ
ครับพ่อทัดชุมพรครับ
พ่อชาติ
ทัด
ชุมพร
ครับ
พ่อทัดชุมพร
ครับผมเมื่อวันดีครับ
บ้านชุมพร
มันชุมพรครับ
ตำบลชุมพรอำเภอเมยวดี
ครับผม
ใกล้ๆนี่เนาะ
ครับ
เอาพ่อชัดเด้อเอาพี่น้อยอย่างได้เด้อราคางัวสวยๆนี่
ครับ
เบอร์อยู่ใต้คลิปเนาะครับเนาะ
ครับผม
เบอร์นี้เนาะพ่อเนาะ บ่ผิดดอกเนาะ
บ่ผิดครับ
72นี่เนาะ <laughs> โอ้ยนะลูกสาวเขี้ยว68ไก่ได้ครับเด้อเอา ขอบคุณหลายๆครับ
สำหรับคนอยากเลี้ยง
ขอบคุณหลายๆเนาะ
ครับอนาคตไกลครับ
อนาคตไก่เด้อเง่าดีครับเอา ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆ มาทางยายจันทร์นะบัดนี้มือคือได้
ไล่เอามามืออื่นนี่กับผู้ที่
โอ้อันนี้ สวัสดีครับ
ที่ไหนมาเนี่ย
อันนี้เด้
แมน
โอ้แมนบ่
มาแม่เดียวสดๆหัวท้องประกันท้องเลย
ใส่ครับแม่เดี่ยวสดๆแม่เดี่ยวสด
สดๆสวยๆสาว
ๆนี่บ่นี่บ่
ครับสาวน้อยท้องแรก
สาวน้อยท้องแรกเลยจักเดือนแล้วครับท้องเพิ่น
2 เดือนกว่าจะเข้า3นะครับ
2 เดือนกว่าผ่าน3รอบแล้วเนาะ
2 เดือนกว่าจะเข้า3 ท้องแรก
จะเอา 3 เดือนหรือบ่2 เดือนกว่า3-4รอบแล้วเนาะ
ทางเดียว เสืองที่เดียวติดเลย
ติดเลยเนาะผสมไปครับในท้องบัดนี้
สมไอ้คนว่าเชฟเด้
TF3168
68
TF68 เนาะ
เชฟ68 68 ประมาณ 3
มันเป็นท้องแรกด้วยครับเด้อ3 เดือนแล้วถือว่าท้องแล้วเนาะตรวจท้องได้เลย
ท้องแล้วครับท้องตรวจได้เลยครับ
ตรวจท้องได้เลย2 เดือนกว่าๆเนาะเกือบ3 เดือนแล้วตรวจท้องได้ถือว่า KF68 เด้อถือว่าท้องแล้วเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
53,500 บาท
53,500 53,500สูงร้อยเท่าไหร่ครับ140
โอ้40 บวกอยู่
140บวกเด้อ
33,500 บาท
33,500 บาท 33,500 บาทเด้อครับเด้อ
ได้53,500 บาท
โอ้
บาท
โอ้ยผมพอเอาไปทั่วอะไรเดี๋ยวผมก็ลืม เอา 53,500 บาทเด้อครับเด้อหูสั่นๆสั้นลองซองแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะ
3,000 บอกครับ
แม่สาวทองแรกครับถือว่าสมบูรณ์แล้วเด้อ
ครับเชื่องนี่แหละ
เชื่องเชื่องนาเลี้ยงครับแข้งขาใหญ่ดีเนาะลำตัวใหญ่เนาะ
มันก็ที่สูงกว่านี้อยู่ครับมันท้อง4 5 6 เดือนก็ยืดขึ้นไปเรื่อย
เนื้อหนังดีเด้อครับถือว่าเป็นแม่หนัง
ครับหนังเหลืออยู่ สูงอีกที่ได้อีกอยู่
สายใหญ่เนาะ เอาโค่นหางเครื่องแดงๆอมดำๆเด้อ
ครับมันเจือนอันนี้ซิที่จริงสดให้ว่ามันสื่อกับฟอกมันเจือน
ม้วนลึงขึงเลย สดสด ไปนอนขี้ตมไปซื้อ
นอนขี้ตม
ที่จริงล่างก็ดีสดเด้อนี่เด้อ
โอ้ยเหลี่ยมม่องๆแล้วครับ
เดียมมองๆเด้อถือว่าเนื้อหนังมันดีครับหนังหนาทรายใหญ่ครับอ่างทองใหญ่เด้อ
เนี่ยหนังดียังเหลือหลายครับยังดีใหญ่อีกครับ
ยังสิใหญ่เป็นหนาอีกหลายเนาะ
ยังสีใหญ่ยังหีไรพุ่นน่ะย่น เหลือหลาย
ย่นเนาะพูดน่ะพูดน่ะเด้อโอ้ยเหลือหลายเด้อ
ครับย่นพุ่นน่ะยังที่เหลือหลายครับยังที่ซักกัน 6-7 เดือนนี่โว้ย
ยังสิยืดหลาย ย่นย่นหนังย่นเอาถือว่าสมบูรณ์
สูงคือที่ได้อีกอยู่สูง
53,500
ครับผม
เจษฎาฟาร์มมือได้แม่เดียวบ่ครับบ่
ไม่ได้แม่เดียวแม่นึงขายแล้ว
ได้แม่เดียวเนาะ
ขายอยู่นี่ของยาเนี่ย
เบอร์เดิมเนาะ
เบอร์เดิมครับเบอร์เดิม
เอานี่เด้อ
จัดใส่หัวคลิปไปได้เด้อ
น้องเพิ่นจากกฤษดาฟาร์ม
ครับจัดใส่หัวคลิปไปนะ
กับเอาขอบคุณหลายนะครับเด้อ
100โลส่งฟรีครับผม
ขอบคุณหลายครับ100 โลส่งฟรี
แม่
100 โลส่งฟรีนะครับเด้อ100 โลส่งฟรี ยายจัน ใส่แม่สาวสวยๆแม่สาวนางงามอยู่ใส่
หักเนาะว่าพากันไปโอ้
ยายจัน ใส่นางงามอยู่ใส่
นี่
ยายกา นี่ว่านางงามยายกา โอ้ยนางงาม
นางงาม
ยายจันหรือยายกา
พูดครับตัวนี้
เนี่ย
นางนางงามนะ
ยายกายายกา
เอายายจันหรือยายกาเมื่อนี่
อันยายกาก็ได้ไปเลย ยายจันมาหมานไหม
โอ้ย มายายจันมา
ว่า
ยายจันนี่แหละ โอ้นางงามนี่บ่
นี่ก็นางงามหนึ่งนี่ก็นางงามหนึ่ง
เอานางงามนี่ก็ได้เอา นางงามนี่โอ้ยสวยเลยเนาะ
ขายดูก็หนอก
โอ้ขายลูกไปได้ลูกเดียวบ่ครับบ่
ได้สอง
โอ้ได้ลูกสองนะครับด้วยแม่ลูกสองเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
แม่ ท่านนี่ครับท่านนี่ครับแม่ท่าน
เปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิด35
35,000ราคาเบาๆตัวนี้
เบา
โค้งสั่งไง35,000เด้อแม่ลูกสองนะครับเด้อท้องว่างเนาะ
ท้องว่าง
อ่างท้องเพิ่นใหญ่ดีครับสูงเท่าไหร่ครับยายจัน
โอ้ยสูง140หรอ
140เด้อหูยาวเนาะ หูกระทบบ่ครับบ่
กระทบ
หูกระทบเด้อขอบหูดำๆนี่แหละเนาะคอดำๆเอา ถือว่ามีเครื่องนะครับเด้อเอา สมบูรณ์เนาะเต้านมดีเด้อแม่ลูกสองเด้อ
ครับสมบูรณ์
เอาถือว่า เป็นงัวเลี้ยงนะครับที่น่าสนใจละนะครับ เอาบรรทายหางเงา
ราคาเบาๆ
ราคาเบาๆ35,000
35,000
35,000นะครับเด้อเอาท้องว่างตัวที่สามได้ต่อไปสิมาเนี่ยละเนาะสิ เอาแม่ลูกสองครับบ่มีตำหนิเอา35,000เด้อครับเด้อ เอาแม่นี่ได้อัน เอาหน้างามตัวนี้ได้บาทนี่
นี่นางงามว่าเปิดไว้50,000แหละครับ นี่นางงาม
โอ้หน้างามนี่เนาะ
นางงาม
หน้างามนี่เปิดไว้50,000เนาะครับ
ครับผม
โอ้ยสีดีตัวนี้ไหม
ดีดี
ออกแดงเลยนี่ไหม
ดีดีหลายดีดี
แดงจนแสบตาเลยเด้อครับเด้อ แม่ลูกเดียววะครับนี่
เขาก็ได้ลูกแรก
โอ้ได้ลูกแรกแยกไปแล้วเด้อ
เขาก็ขายลูกให้แต่ว่าเขาก็ทับเลย เขาเดือดครับ
150ได้บ่
ได้ครับได้ร้อย
ได้เด้อแม่นี่เด้อครับ150ถือว่าสูงยาวเด้อสูงยาวเขาดีสีดีครับ แข้งขาเหยียดเหยียดตรงตรงยืนยกยกเด้อแม่นี่เด้อถือว่ายังสมบูรณ์เด้ออ่างทองใหญ่ครับ อ่างทองใหญ่ เอาเนี่ยบั้นท้ายเพิ่นก็
ดูดีๆโอ้
เอา เอาถือว่าสมบูรณ์แล้วเนาะ50,000ถ้วนเด้อครับแม่นี่เด้อ เอาพี่น้องอยากได้เด้อเขาเลี้ยงเอาเบอร์อยู่ใต้คลิปเลยครับ แม่ลูกเดียวแยกไปแล้วท้องว่างสีดีครับเบอร์โค้งสร้างไง เอาแม่นี่ครับพี่น้องได้เขาเลี้ยงบ่ผิดหวังแล้วครับเบิ่งแล้ว นะครับลูกตัวต่อไปถือว่าสวยสีดีครับเอา50,000ถ้วนเนาะ
ครับผม
อันนี้ก็แม่นบ่ครับ
บ่แม่นครับบ่แม่น
ของผู้ใด
ผู้ใดล่ะ
เมื่อเราไปห้องยาแจตัวนี้
มันเป็นหูมันทายสามเทียสี่เทียอะไร
โอ้หูยาวนะ
หูยา
แม่นี่เด้
แม่นี่ก็ทายแล้ว บอกก่อน ไปทายไหม
เอาอยู่ก็ได้เอาเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิด47
47เนาะแม่นี่เนาะ ลูกเดียวคือกัน
ลูกเดียว
แยกไปแล้ว ท้องว่าง
ท้องว่าง
47,000 130
ยืนยังมากในอีประเวท
130ขึ้นได้บ่140บ่
140กว่าอยู่ดอก
140อันนี้ก็ถือว่าเนื้อหนังมันดีลูกเดียวเนาะ
บ่ได้ลูกเดียว
ถือว่าสดอยู่ได้ครับเด้อถือว่าเนื้อหนังดีอ่างท้องใหญ่ดีเด้อแข้งขาบ่มีแต่นี้เนาะ
บ่มีตัวนี้ครับบ่มีตัวนี้
หูยาวเสมอปากเด้อ หูยาวเสมอปากเอาถือว่า น่าเลี้ยงเลยครับเด้อท้องว่างอยู่เนาะได้ลูกเดียวเด้อครับเด้อเอาบ่มีตำหนิหยังเด้อ ท้องว่างท้องว่างนี่ ต้นหางใหญ่ตัวนี้เครื่องดำเด้อครับเด้อเอาถือว่าสมบูรณ์หางยาว นะของพ่อใหญ่จันทร์พ่อใหญ่กานี่เด้อหมดแล้วบ่ครับ
แม่นแล้วครับ
แม่นั่นแม่นั่นเด้อ ของผู้ใด หมดแล้ว
เจ้าดอกมัน
หมดแล้ว
หมดแล้วครับบ่เดี๋ยวมาหลายมัน
เบอร์เดิม
เบอร์เดิม
เบอร์พ่อใหญ่กา
ครับผม
บ่แปะเบอร์ยายจันทร์ใส่นำบ่
เบอร์จันทร์
บ่มีเบอร์ <laughs> โอ้ยทีมงานใหญ่กา มื้อนี้มีหัวหน้างามมื้อนี้ <laughs> โอ้ยคือได้นางงามนางคู่แต่เนาะมื้อนี้
ได้มาเท่านี้ล่ะ
เอาขอบคุณหลายขอบคุณหลาย
มื้อหน้าก็บ่ได้มา
ดึงลงไปปวดแข้วก็ได้
ดึง
โอ้ย พ่อใหญ่ปานสนใจแล้ว พ่อใหญ่ปานสนใจงัวไทย งัวไทยงัวไทยเนี่ยเอาแม่ลูกเด้อนี่เด้อเอา แม่ลูกลูกแม่แม่ลูกลูกตัวเมียหายากครับงัวไทย นี่ครับไอ้ลูกเพิ่นคือสีแดงดีแต่นี่แม่ลูกสาวเนาะ สวยเด้อนี่เนาะให้ลูกดีหน้าตันดีเนาะ ใหญ่เด้อเปิดไว้35บ่ครับบ่
อันนี้เปิดไว้49ครับ
โอ้49เนาะได้ยินทางพุ่นว่า35
ผมหุ่นเนาะครับ
โอ้อันนี้49เด้อครับแม่ลูกเด้อเป็นงัวไทยล่ะเนาะ
ครับ
งัวไทยให้ลูกดีเด้อสีแดงผสมแดงได้แดงผสมพ่อพันธุ์ดีได้ดีครับงัวไทยให้ลูกดีเด้อครับเด้ออันนี้เป็นลูกสาวเพิ่นเด้อสมบูรณ์มากเลย นะครับเด้อ35,000ราคาเบาๆเนาะ
บ่แม่นครับอันนี้49ครับผม
โอ้49บ่
ครับ
เนี่ยยังไปถือ35,000เนี่ย
35ผมหุ่น
อันนี้49เด้อครับเด้อผมยังไปจำ
แม่ก็ทับได้เดือนกว่าแล้วครับ
เอาผสมแล้วบ่
แม่นครับ
แม่เพิ่นสูงจักร้อยเท่าใดล่ะ 20ขึ้น20บวก
25 บวกอยู่ดอกครับ
25บวกเนาะ
ครับ
แม่ลำตัวยาวเนื้อหนังสดเนาะเป็นลูกแรกเพิ่นเนาะ ลูกเท่าไหร่เพิ่นน่ะ
ผมก็บ่แน่ใจนะแต่ลูกแรก
ลูกแรกเนาะ เพิ่นยังสดอยู่เด้เพิ่นยังนั่นอยู่เด้ออ่างทองดีเด้
ใหม่ๆสดๆอยู่
นะครับนี่เอา125บวกเครื่องดำๆเด้อเอา เห็นผสมมัน
ผม
ถือใบผสม
แดงใบเล่ครับ
โอ้ผสมแดงใบเล่บ่
ครับ
ผสมแดงใบเล่เด้อแม่เพิ่นนี่ครับเด้อแดงใบเล่นะครับแดงใบเล่ เอาบามันแดงโอ้สวยๆนี่เด้อ แดงใบเล่ครับ เอาผสมแต่วันที่เท่าไหร่
6 พฤษภาครับ
โอ้6 พฤษภา 6 พฤษภา 6 มิถุนา เกือบที่2 เดือนแล้ว
แม่น
เมื่อนี้วันที่29โอ้นะครับวันที่6 กรกฎาคมก็2 เดือนเนาะ
แม่นครับ
เกือบ3 รอบแล้วครับเด้อในท้องเพิ่นเด้อ เอาถือว่าท้องแล้วตัวที่2เนาะ บ่มีตำหนิเนาะ
บ่ครับ
49,000เนาะพูดเด้อลูกสาวเพิ่นเด้อ
แม่น 49,000 บาท
ลูกเพิ่นเป็นลูกผู้ใดลูกโค้มตัวออกสูง
บ่แน่ใจคือกันครับบ่ได้
บ่แน่ใจเนาะเอาตีเป็นโค้มตัวแต่ว่ายังสวยเด้อพูดนะครับแต่49,000เด้อแม่เนี่ยเด้อ เอา49,000เนาะ
ครับผม
เอาวันนี้แม่ 35,000บัดนี้
ตัวนี้ ครับ
ลูกแดงคือกันเนาะ35,000นี่
ลูกตัวแม่สีแดงๆครับ
ลูกตัวแม่สีแดงๆคือกันเป็นงัวไทยเด้อครับให้ลูกดีเด้อ เอาเป็นลูกแรกเพิ่นบ่ล่ะนี่
ครับ
เป็นลูกแรกเด้อโค้มตัวเนาะ
น่าจะโคมโตแล้วครับ
โค้มตัวเป็นลูกแรกอันนี้ก็125คือกัน
ครับประมาณโดยประมาณ
ประมาณหูสั้นๆสั้นลงซองเด้อเป็นงัวไทยครับพี่น้องอยากได้ งัวไทยเขาเลี้ยงถือว่าเลี้ยงง่ายเด้องัวไทยเลี้ยง กินยาสบายๆครับบ่ต้องยุ่งยากหยังเด้อ เอาพี่น้องเลี้ยงงัวไทยนี่ครับคุ้มค่าสำบาย นะครับ ทนทานต่อโรคแมลงเนาะ
แม่นครับ
เอาโมเขาเป็นล่ำปีตึมๆเพิ่นบ่เป็นเลย
แม่นภูมิต้านทานดีครับ
ถือว่าทนทานเด้อ ทนทานนะครับ35,000ครับแม่เนี่ยเด้อแม่ลูกเอาแม่ลูกตัวเมียนะครับเด้อ35,000เอาต่อรองได้อีกเนาะหล่ะเนาะ
ครับ
โอ้ดำๆแม่นบ่
แม่นอยู่ครับตัวนั้นแม่สาวครับตัวนั้น
แม่สาวบ่
ครับ
แม่สาวมุมบักตาล แม่สาวมุมบักตาล หูเสมอปากเปิดเพิ่นไว้เท่าไหร่ครับนี่33,000 บาทเด้อเป็นแม่สาวเด้อครับสีมุมบักตาลครับ ประมาณจัก135ขึ้นได้ว่าล่ะนี่
ประมาณครับโดยประมาณ
ประมาณ135เด้อเป็นแม่สาวเด้อครับเด้อ เอายังรอผสมอยู่ดอกแข้งขาเพิ่นดีๆนี่เอาคล่องแคล่วว่องไว
น้ำใต้ก็ถึงครับเราเรื่องต่างนี่ครับ
นะครับ เรื่องใดเนาะ
เรื่อง ครับ
ตั้งข้อสวยเง่าเลยเอาแข้งขาดีเด้อ บ่มีตำหนิสีมุมบักตาลครับโอ้นะครับเพิ่นยางเด้อ
แม่นครับ
33,000ต่อรองได้อีก
ต่อรองได้อีกอยู่ครับ
ต่อรองได้อีกเด้อ33,000ครับเอาทั้งหมดทั้งส่วนเนาะ
ครับผม
งัวไทย2โคมกับแม่สาว
ครับ
เบอร์โทรได้ละ
เบอร์ 085 ครับ
085
794
794
7873 ครับ
7873เนาะ
ครับผม
น้องเต้ว
แม่นครับ
กับน้องฟ้า
ครับผม
จากบ้านคำพักหนาม
คำน้ำกุดชุ่มครับ
ตำบลหนองแหน
ครับ
อำเภอกุชุ่มจังหวัดยโสธรเด้อ
ครับผม แม่นครับ
งัวอยู่บ้านกับบูอึดงัวไทยนี่แหละ
<laughs>
เอาโทรมาเอาจากได้คุยเบิ่งเด้อกับน้องมันเด้อ
ครับผมมักตัวใดโทรมาถามเบิ่งโลดครับ
เอาห้อยนุ่มๆนี่ครับเด้อเอาขอบคุณหลายล่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับพ่อ
ครับ ห้อยหนุ่มห้อยหนุ่ม มามุมนี่ก็น่าบาดนี้ ห้อยไปใส่เหมือนนอทางพี่นอนหลังงางเรื่องเงยอยู่ ห้อยเอก ห้อยเอกมีบ่ โอ้หมดแล้ว อันนี้ของใหญ่สมชายบ่ เออมา ของใหญ่สมชายแม่นเหมือนบ่เนี่ย อันนี้ก็แม่นเริ่มได้พี่บ่ครับบ่ โอ้เริ่มได้พี่ละ แม่สาวน้อยนี่นะเปิดจักบาทครับเศร้าเก้าโอ้ยราคาเบาๆเลย
ครับแม่นี่ซับเก้าครับ ครับ
สาวน้อยเนาะ
ครับผม
ประมาณจัก5-6 เดือนนี่แหละได้บ่ ท่านพ่อปีท่านพ่อปี
แม่ครับประมาณจาก6 เดือน
6 เดือนเนาะแม่สาวน้อยเด้อ29,000เนาะ เอาสูงประมาณจักร้อยเท่าใดครับ15บ่ แม่สาวน้อยเพิ่นยังน้อยอยู่ครับประมาณ6 เดือนเด้อแม่นี่29,000เอานี่ถือว่า เพิ่นนี่ให้อีกหลายครับเอาพี่น้อยยังได้เด้อ29,000ครับแม่นี่เด้อ แม่นี่29,000ครับเอาสีแดงๆนี่แหละเนาะ เอาบาทนี่
แม่นี่ครับ
แม่นี่บ่
ครับผม
แม่สาวบ่ครับ
ครับ
ห้อยสวยตัวนี้เนาะเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดอยู่50ครับแม่นี่
โล้นซ่าบ่
บนโลนครับแต่ว่าตู้
โอ้บ่โล้นบ่โล้นบ่โล้นแต่ว่าเขาเพิ่นนั่นสั่นเนาะ
ครับ
55,000
50,000ซื่อๆครับ
โอ้50,000ซื่อๆ
ครับผม
50,000ซื่อๆนะครับเด้อ130บวกได้บ่ ร้อยเท่าไหร่ครับ
มันก็
40
135ไปหา40พุ่นหรอครับ
135หา40ได้อยู่ดอกครับเด้อเอา ร้อย ถือว่าเนื้อหนังดีเด้อลำตัวดีเนื้อหนังดีอ่างท้องใหญ่ครับแม่นี่เด้อ แม่สาวหน่อยเด้อ ประมาณ จักปีกว่าๆนี่เนาะ แม่นบ่
แม่นครับผม
ปีกว่าๆเด้อ โค่นหางใหญ่เครื่องดำครับโค่นหางใหญ่เครื่องดำแม่นี่เอา นี่ครับถือว่าสมบูรณ์แล้วเด้อ นี่เชื่องเชื่องเด้อแม่นี่ครับ นี่เขี้ยวเอื้องหน้าตาหูเสมอปากเนาะ50,000เนาะ50,000ถ้วนนะครับแม่นี่เด้อบ่มีตำหนิหยังเนาะแม่นี่ก็ได้เนาะ
บ่มีครับผมรับประกัน
ไม่มีตำหนิเด้อรับประกันตำหนิเด้อ เอาถือว่าสมบูรณ์แล้วครับเด้อแม่นี่เอา50,000ครับต่อรองได้เด้อ แม่นั่นน่ะล่ะ
แม่นั่น53ครับผม
โอ้แม่นี่53พื้นที่สีแดงแบบนั่นเลยเนาะนี่เนาะ
ครับ แม่นั่นก็ได้สีครับ
แดง แดงเม็ดมะขามเลยเนาะ
ครับ เพิ่นสูงกับที่สูสีกันนะครับ
สูสีกันเนาะ35ขึ้นเนาะ
ครับผม
อายุก็ดีใกล้เคียงกัน
แม่นครับ
เด้อเอาเขาก็คือกันเนาะนิดหน่อยเนาะ
ครับ
สีโล้นกันยังเห็นเขาอยู่เด้อ55,000เนาะครับเนาะ
ครับผม
ใกล้เคียงแม่นี่แต่ว่ากินกันอยู่ที่สี
แม่นครับ
<laughs> โอ้นะครับถือว่าสมบูรณ์นะแม่เด้อ55,000เอาถือว่าสวยครับแม่นี่ ไอเป็นลูกผู้ใดล่ะพ่อลูกบ่ หรือ แต่ว่าเป็นสายพันธุ์ดีหรอกเนาะถือว่าสาย
แล้วเจ้าว่า520เหรอครับแต่ว่ามันยังบ่มีใบ
520ก็ไอ้มดแดง
ครับ
KSK 520แต่บ่มีใบเนาะ
ครับ
ก็บ่ว่าไปแต่ว่าเจ้าของว่ามา
ครับ
เพิ่นบ่มีใบเอาคือจะดอกมันสวย
เป็นว่ามา
SK 520ไอ้มดแดงเอาว่าไปซื่อๆเลย เอา นะครับโอ้ยโคนหางใหญ่เด้อเครื่องดำๆเด้อ ขอบหูดำเนาะ
ครับผม
ขอบหูดำคอดำเอา โบดปวดโบดถือว่าโบดนะโบดอยู่ครับโบดครบเครื่องหนังย่นเนาะ หนาเด้อหนังหนาหนังย่นเด้อในต้องใช่บ่นี่บ่
ครับผม
โอ้ยได้สวยมาเลยแม่สาวหนังย่นเนื้อหนา
ครับ
หนาเด้อแม่นี่เด้อเอาสีว่าสีเพิ่นได้ครับ โคนหางใหญ่แดงจนแสบตาเครื่องดำๆเด้อโบดครับโบดโบด เอาถือว่าครบเครื่อง55,000เนาะใหญ่เนาะนี่เนาะ
ครับ
55,000ได้ครับสูว่าสวยเอา55,000ครับ ถือว่าสวยแม่นบ่ครับซุ่มน่ะ
ครับ
โอ้แม่นหมดเลยเอาพี่น้องได้55,000ครับแม่สาวอันนี้50,000เนาะ
ครับ
กินกันอยู่ที่สี
ครับ
<laughs> เอาต่างกันอยู่ที่สีแต่ว่าลักษณะงัวคล้ายๆกันเอา50,000ตัวนี้55,000เนาะ
ครับ
บัดนี้แม่ลูกทั้งพี่เลยครับบัดนี้
แม่ลูกนั่น55,000ครับ
โอ้55,000ลูกสาวบ่นอนอยู่นี่ นอนนี่ลูกสาวเนาะ
แม่น
สีหน้านวล
สีหน้านวล
สีข้าวเปลือกสีหน้านวลม้วนไว้ซะก่อน
ครับ
เท่านั้นแล้ว
ลูกออกบด
สีหมอลำ
ครับ
สีหมอลำก่อน ลูกตัวเมียได้ครับเด้อโบดเนาะลูกเนาะ
ครับ
เอาลูกตัวแรกเพิ่นบอกครับ
ลูกตัวสองครับ
ลูกตัวสองเด้อท้องว่างเนาะครับเนาะลูกเพิ่นยังน้อยอยู่เด้อ
ครับ
เอาได้ลูกแม่ลูกสองครับแต่ว่าเพิ่นยังสมบูรณ์เด้ออ่างท้องเพิ่นใหญ่ดีเด้อครับเด้อ แข้งขาหูสั่นสั่นสั้นลงซองเอา นะครับสีข้าวเปลือกครับ หรือบ้านเฮาเอิ้นสีนวลสีหน้านวลม้วนไว้ซะก่อน เท่านั้นล่ะสีหมอลำก่อนเอา
ครับผม
55,000น้อยใหญ่เนาะ
ครับ
เอาสมบูรณ์แล้วครับเด้อพี่น้องได้55,000ยังต่อรองได้เด้อของใหญ่สมชายเด้อเอาพี่น้องได้เขาเลี้ยงเด้อเป็นลูกสาวครับเป็นลูกตัวที่สองเด้อท้องว่างอยู่เอา
ครับ ครับ
เบอร์
093
เอาหมดแล้วบ่ครับ
ครับ
อันนี้บ่แม่นบ่
บัวครับ
โอ้ เดี๋ยวผมมาพี่ไงผมสิทายง้อสวยๆไปเลยเพิ่นเบิง เอานี่เบอร์เท่าไหร่ก็ครับ
093ครับ
093
1192
1192
556
556
ครับผม
พ่อสมชาย
จากจังหวัดร้อยเอ็ด
อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับ ครับผม
เบอร์เดิม
เบอร์เดิมครับ
ตัวจริงเสียงจริง
ตัวจริงเสียงจริง
ไปส่งให้
ครับผม
จักโลกครับ หรือบทกำหนดเลย
เอายังสิ
เอาจังใดครับชัดเจน
เอาใน รอบนี้ละ3 อัน50 โล
50 โลฟรี
ครับ ครับฟรี
ชี้ไปให้เลย
ครับผม
ถึงกระไดบ้าน
ครับ
จ่ายเงินอยู่พุ่น
ครับ
เอานี่เด้อชัดเจนเด้อ ของยายสมชายได้ครับจากอำเภอเมือง
อันนั้นก็ซอยค่าน้ำมูกน้ำมันกัน
จังว่ากันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้น้ำมันแพง
อันไกล ครับผม
<laughs> เดี๋ยวนี้น้ำมันแพง กำลังต่อรองกันอยู่ครับสอสวัสดิ์สอจุดพ่อใหญ่เสิร์ช พ่อใหญ่เสิร์ชหาเบิ่งงัวทางใดแล้วบ้านนี้ เอาเสียคม เสียคมต่อลงไปกับใหญ่เสิร์ชบ้านนี้
ได้บ่
มีแต่เสียทั้งหมดอยู่เหนียว เสียเอก
ได้บ่3,000เพิ่นให้ 3,000 ถึงก็รัวได้บ่
เสียเอก เสียคม
ครับ
เสียเอกเสียคม
เสียหลวงเมื่อเดียว
มาพ่อกัน
ไปขายร้อย
กำลังต่อรองกันเลยครับ อันนี้
เอา3,000 บ่ค่ารถไปค่อย ค่ารถเอาจากบาท
เสียพ่อใหญ่เสิร์ชด้วยนี่
นี่
<laughs> อันนี้เสียสวัสดิ์นี่
ไป ครับผม
เอาบรรยากาศต่อรองกันได้มือนี่
ครับขายแล้วครับขายแล้วแม่นางน้อยนี่ครับ
เอาอันนี้ผู้ซื้อได้นี่เด้อจากบ้านใดวะครับผู้ซื้อนี่
อันนี้ผู้ซื้อครับ
บ้าน น้องแว้งส้มสะอาด
สม
ชมสะอาด
แม่ครับผม
ส้มสะอาด
บ่มันสมสะอาดเนาะ
บ่ส้มส้ม
โอ้
เอาพ่อเงินน้อยมาผมไปเห็นใบ
สมสะอาดนี่อยู่บัวขาว
นี่ผู้ซื้อครับนี่
เขาเสียเองบ่ได้จังได
ครับผมนี่แหละครับ
สอจุดแล้วไป
แล้วล่ะครับคุณพ่อ
มา ใส่ตัวใดผมสิลงให้
ฮะ
แล้วตัวใด
นี่ครับนี่
สิลงให้มา
ครับครับลงครับ
สุดท้ายเปิดเท่าไหร่แม่นี่
เปิดไว้47ครับ
47,000เด้อเป็นแม่สาวเนาะ
ครับผม
140ได้
ครับ
เป็นแม่สาวเด้อครับเด้อ
140 แม่สาวท่านได้ทายแขวจักเล่มครับ
บ่ได้ทายเขียว
ครับผม
รอผสมอยู่เนาะ
ครับ
เนื้อหนังดีสูง
ครับเนื้อหนังดีครับพอเชี่ยงเชี่ยงครับเชี่ยง
สูงยาวเข้าดีเด้อ เนื้อหนังดีเอาสีแดงเลยเนาะ
ครับผมนี่แหละครับคุณพ่อ
สีแดงหูเสมอปากถือว่าเชื่องเด้อ
ครับ
เอาของห้อยสอยจูดเด้อเนี่ยเอาถือว่าสมบูรณ์แม่นี่แข้งขาบ่มีแบบนี้เนาะ
บ่มีอย่างครับ
เอาโครงสร้างดีครับถือว่าโครงสร้างดีเอาบันไทยเป็นไงบันไทยเครื่องดำบ่
วันไทยดีครับ
บันไทยดีเอาโคนหางใหญ่เครื่องแดงๆอมดำๆนี่เนาะ
ครับผม
เอา เท่าไหร่ก็ครับ
หัวบก47ครับเปิดไป
47เด้อแม่นี่เด้อติดแสงแดดแดงๆเอา47,000ครับแม่สาวแม่นี่เด้อ เอานี่ถือว่าโครงสร้างใหญ่ดีครับเอาต่อรองได้เนาะ
ครับ
แม่ได้อีกครับแม่นี่บ่
แม่นี่ครับ
แม่นี่จักบาทครับแม่นี่
39ครับ
แม่สี นี่ขาว
โบดโบด
39,000เนาะ เป็นแม่โบนเนาะเนี่ยเอาขอบหูดำๆนี่เด้อเอาแข้งคอดำๆ
ครับ
เครื่องดำๆเนาะหางยาวเด้อ เอาแม่โบนเนาะสูง140ได้เนาะ
ครับ
เอาร่ำตัวยาวคือกันละหัวโล้นตัวนี้เนาะ
ครับหัวโล้นพ่อ
แม่โล้นซ่าเด้อโล้นซ่าเอาขอบหูดำๆยาวๆถือไว้เชื่องเนาะ
ครับ ครับ ครับหัวแขวคู่นึงครับ
เอา แถวคู่หนึ่งเอายังรอผสมเพื่อกัน
ครับล้อผสม มีอีกครับ
อันนี้เท่าไหร่ก็
39ครับ
39เด้อแม่นี่เด้อเอาพี่น้องได้เด้อผมมีตำหนิเด้อ39เอา
ยาวดีเหยียดดีครับ
โอ้แม่นี่คือหนาดี
แม่นี่ครับ
หนาเท่านี้แม่
แม่นี่ ผมซื้อน้ำเขาเขาว่ามันน่าจะมันแหละครับ
โอ้น่าจะท้องแล้ว
ครับเพราะว่ามันมีงวดถือลูกเฮียนเขาสองโต
มันที่สวมโตมาเป็นท้องแรกของเพิ่นเนาะ
ครับผม
เนื้อหนังใหญ่หนาดีเนาะแม่นี่เนาะ
ครับ
เอาเป็นท้องแรกเนาะจักเดือนแล้วเนาะ
ไปประมาณ2 เดือน 3 เดือนนี่แหละพ่อ
ประมาณ2 เดือน 2-3 รอบแล้วเนาะ
เพราะว่า
โอ้ใหญ่เลยนะมดลึงขึงเลยเนาะ
ครับ
สูง140เพื่อน
เพราะว่านี่ว่าถือผู้พ่อเขาสงสัยมันนี่ลอยซื้อกัน
โค่นหางใหญ่เด้อแม่เด้อ คล่องแคล่วว่องไวแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะ
ครับล้มกับงามครับ
เนื้อหนังดีเด้อนมก็งามงามแม่นี่เด้อ
บ่ามัน
เอาถือว่าเป็นบามันนะครับเด้อ หูสั้นๆนี่นะเด้อเอาถือว่าสมบูรณ์ครับแม่นี่เด้อ
ครับ
คุณนะครับเบิ่งอ่างทองเพิ่นเด้อ เบิ่งบั้นท้ายเพิ่นโคนหางใหญ่เลยเนาะ ปาดโคนหางใหญ่แม่นี่ครับเอาถือว่าใหญ่เดี๋ยวเบิ่งจังหน่อยเด้อ
สงสัยมันมีลูกอีหลีล่ะคุณพ่อ
สีท้องกันละท้องกันละ2-3 เดือน เป็นท้องแรกเพิ่นเด้อ เปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่
เปิดไว้50ครับ
50ถ้วน
ครับ
ถือว่าสมบูรณ์เนาะสมบูรณ์เด้อแม่เด้อ50ถ้วนครับเด้อเอา ของห้อยสอสวัสดิ์นี่แหละต่อรองได้เด้อ50ถ้วนเอาถือว่าสมบูรณ์ ตัวไหนครับบัดนี้
ตัวนี้ครับ
ตัวนี้บ่ โอ้ยตัวนี้แม่แดงๆแม่สาวน้อยให้กันเนาะ
ครับ
แม่สาวน้อยเด้อ เปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่ โอ้หนาใหญ่ดีเนาะอ่างทองใหญ่
35ครับ
55บ่ครับ เอาสีได้เนาะสีแดงเนี่ยเนาะ
ครับ
สูงประมาณ130บ่แม่นี่
ประมาณ130
โคนหางใหญ่เครื่องดำเด้อ
อะไร
โคนหางใหญ่เครื่องดำอ่างทองหนาใหญ่เด้อ เอานะครับเด้อ เอา55ครับ55หูสั้นๆหูสั้นๆสั้นรองซอง55เอา เบอร์อยู่ใต้คลิปเลยครับเด้อพี่น้องได้เด้อของพ่อใหญ่เสิร์ช นี่ละเอาสวยๆ ของพ่อใหญ่เสิร์ช นะครับหรือ ห้อยสอสวัสดิ์สอจุด นี่ครับแม่นี่ถือว่าสวยนะครับเป็นบามันสมบูรณ์ครับท้องแล้ว ประมาณเกือบ3 เดือนแล้วครับเด้อโค้มโตมา เอาพี่น้องอยากได้เด้อทั้งมดทั้งสวนนะครับ ของพ่อใหญ่เสิร์ชหรือสอจุดนี่ละ เอาผมเสียเบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับเด้อ เอาพี่น้องได้ก็โทรมาคุยเบอร์นะครับเด้อต่อรองได้ไปส่งให้100 โลนี่ส่งฟรีครับ เอารับประกัน เอาเบอร์อยู่ใต้คลิปครับ เอาเบอร์อยู่ใต้คลิป ได้แล้วเด้ เบอร์เก้าน่ะเนาะ อยู่ใต้คลิปนั่นแหละ
บอกว่านั่นนี่ผมใครได้รับโทรศัพท์เนี่ยไปเฮ็ดทุ่งนาไปเฮ็ดเวียกถิ่มไปเฮียนมันถือน้ำมาได้
เออเอา แล้วเราบอกหมดแล้วผมเฮ็ดให้แล้ว
อันนี้รุ่นแล้วอีนั่นอีนั่นขาวนั่น
เออใช่แล้วขาวแม่นั่น
ขาวมาใหม่ได้น่ะ
เออ55บ่ นั่นละ ใหญ่ๆท้อง เราว่า2 เดือนกว่าแล้ว
ไอ้โคมไอ้โคม ไอ้โคม
เอาขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้ได้ครับคลิปที่2นะครับก็ได้2คลิปครับตลาดอำเภอโพนทอง นะครับงัวกะ หลายพอสมควรครับก็ถือว่าเป็นงัวที่นาเลี้ยงงัวที่สวยก็มีนะครับ นาเลี้ยงก็มีเอาเป็นงัวหลากหลายที่ผมทายพี่น้องเบิ้ง นะครับเอาพี่น้องเบิ้งแล้วนะครับก็จะลืมนะครับเด้อกดติดตาม นะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นำนะครับเด้อขอกำลังใจจากพี่จากน้องทุกๆท่านครับ นะครับสวัสดีครับ